มาเริ่มต้นกันข่าวชาวใต้กันนะครับกับเด็กเกลื่อนกันไว้เล็กเดียวว่ามีเหตุการณ์ที่ว่านักท่องเที่ยวจมน้ำเรียกว่าถูกคลื่นซัดนะครับสูญหายนะไม่ใช่แหลกว่าเป็นแหลกวันที่26นะครับผมก็คือแหลกวันจันทร์ที่ผ่านมานะตอนนี้ทางเกาะสมุยกาจะตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อที่จะค้นหาผู้สูญหายจากการจมน้ำนะครับแล้วก็ข้อความร่วมมือผู้ประกอบการกันนะว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวนี้ทราบถึงสัญลักษณ์ธงแดงถือว่าเวลาปักเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันอันตรายและก็ความสูญเสียจากการแล่นน้ำทะเลนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
ละครับไปติดตามกันนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหลกวันที่26 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาครับในช่วงค่ำเทว่าเกิดเหตุ ผู้จมน้ำสูญหาย2รายที่บริเวณชายหาดเฉวงตำบลบ่อพุธอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคณะเทวาออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนร่วม5คนแล้วก็ถูกคลื่นซัดจมหายไปเบื้องต้นนั้นได้ ค้นหาโดยทีมเดินเท้าก่อนนะครับ
อืมค่ะ
พบผู้สูญหาย1รายและอายุ15ปีการเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ขณะที่อีก1รายยังไม่พบโดยนายกัมปนาทกลิ่นสวคนนายอำเภอเกาะสมุยในฐานะผู้อำนวยการการอำเภอนะครับก็ได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ณจุดเกิดเหตุโดยบูรณาการรวมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่วางแผนค้นหาโดยใช้เจ็ตสกี8จุด ค้นหาบริเวณชายฝั่งเซจุดนะครับแล้วก็ให้ผู้ประกอบการช่วยตรวจสอบบริเวณชายหาดหน้าสถานประกอบการด้วยครับ
ค่ะด้านนายรัชพรภูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการโรงแรมที่อยู่ใกล้บริเวณชายหาดได้ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทราบถึงสัญลักษณ์ธงแดงมาตรการเตือนภัยต่างๆและบริเวณที่ควรเฝ้าระวังเพื่อป้องกันอันตรายและความสูญเสียจากการเล่นน้ำทะเลในช่วงที่คลื่นลมแรงรวมถึงสถานศึกษาผู้ปกครองก็ควรให้ความรู้คำแนะนำดูแลบุตรหลานเรื่องของการลงเล่นน้ำเลในช่วงที่มีประกาศคลื่นลมแรงไม่ว่าจะว่ายน้ำเป็นหรือว่ายไม่เป็นก็ไม่ควรออกจากฝั่งออกไปเล่นน้ำในที่ว่าเขากันธงแดงหรือว่าอะไรเตือนสัญญาณไว้อะค่ะเนื่องจากความรุนแรงของคลื่นเนี่ยบางทีเราแล่บนฝั่ง
ครับ ครับ อืม
อาจจะไม่ได้แล่ว่ามันใช่มันอาจจะคลื่นลมสงบแต่ใต้เล่บางทีคลื่นใต้น้ำมันก็จะแรง
รุนแรงมากนะ ครับ ครับ
ก็คือขอให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังเพื่อป้องกันความสูญเสียที่เกิดจากการจมน้ำด้วยก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับผมยังเด็กอยู่เลยนะแล้วก็ยังเถซ่าแกรนบ็อกเลยนะครับบางทีว่าเวลาเราไปเที่ยวเขาปักธงแดงเราเห็นแล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ อืม
มันก็เหมือนไม่มี ความรุนแรงเท่าไรน่าจะลงได้มึง
ก็คือเหมือนกับว่าอย่าประมาทตรงนี้ก็คือพอเขาเตือนแล้วแสดงว่าคือเจ้าหน้าที่เขาก็รู้ว่า
อืม เขา มีความชำนาญนะเขารู้ว่าน้ำมันเป็นปันปรือนะครับเพราะฉะนั้นพอเห็นธงก็ปฏิบัติตามปลอดภัยที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม ก็คือให้ตระหนักไว้เลยว่าพอเขาขึ้นธงแดงเนี่ยอย่าลง
อืม ครับผมอันนี้ก็เตือนทางนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่พาไปเล่ในทุกๆแห่งเลยนะครับ
ค่ะ